祝你生日快
ไอ้เพชร
รอ
乐，祝你生日
พ่อ
มันส่วนตัวของมันอย่าไปทำ
快乐，
รอ
มันแต่ลูก
祝你生日快乐，祝你生日快乐
นั่นนั่นคือหาเรื่องใจมันออกข้างนอกอีกใช่ไหม ถ้ามันด่ามันอยู่ในก็อย่าไปเล่นมันไปเล่น หนูไปเล่นกับหนูเหมือนเดิมนี่ มันจะได้อยู่ของมันมั่ง
，Happy birthday to you,
ถ้าสงสารมันมันไม่มีเพื่อนอะไรเพื่อน
Happy birthday to you.
เน เน
Happy birthday,
แมวอ่ะคือสัตว์ที่เขาเขารักเรา
Happy birthday,
แต่เราต้องรู้วิธีเล่นของเขาคือต้องเราต้องใจดีกับเขา
Happy birthday to you เป่าเค้กได้ค่ะ
เน เนดู
ไอ้เพชรไอ้เพชร
ใช่ครับ
ไอ้เพชร
อ่า เอาเทียนออกได้ค่ะ
โนนี่โนร้อน
โอ้โหร้อน ร้อนมากไหมคะ
ร้อนมาก
ทำไงดี
สีออก
แย่เลย
เอาสีออก เขี่ยสีออกมาจากก้นในเพชรก่อนเดี๋ยวเจ็บ
เออเออทำไงดีคะ
แล้ว
ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค
อืมเชี่ย
อ๋อโอมเพียง
จบแล้ว
อ๋อ สุกแล้วอ้าเค้กเค้กร่วง เอามัมเค้กได้ค่ะมัมเค้กได้ค่ะ
งาม
อ่ะมัมเค้กได้ค่ะ
ชาลัด